คำว่าอากาศดีจังเลยวันนี้ วันนี้อากาศดีจังเลย ภาษาเกาหลีพูดยังไงง่ายที่สุด เอาไว้ใช้คุยกับเพื่อนคุยกับแฟนก็ได้เนาะวันไหนอากาศดีๆก็เอ่ยคำนี้ขึ้นมาได้เลย อุทานประโยคนี้ขึ้นมาได้เลยว่าโอ๊ยวันนี้อากาศดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะครูจะอ่านเกาหลีให้2รอบ แล้วจะอ่านภาษาอังกฤษให้อีก2รอบ พวกเราก็ตั้งใจฟังได้ยินยังไง ก็ออกเสียงตามให้เหมือนให้เป๊ะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ หลังจากที่ออกเสียงตามแล้ว เดี๋ยวครูจะมาอธิบายคำศัพท์ทีละคำให้ว่าแปลว่าอะไรบ้างเนาะอ่ะเริ่มเลยละกัน 오늘 날씨 좋다. 오늘 날씨 좋다. Today the weather is nice. Today the weather is nice. อ่ะมาดูทีละคำ 오늘 เวลาเราเจอตัวรีอือตัวตรงเมาส์ครูเนี่ยอีตรงข้างหลังสุดอีตัวโค้งๆม้วนๆเนี่ยให้เราม้วนลิ้นเข้าไปนะ 오늘 늘 นะม้วนลิ้นเข้าไปนิดนึงมันก็คือ today แปลว่าวันนี้ 날씨 날씨 ก็คือ weather แปลว่าอากาศ เหมือนกันคำว่า 날 มันมีตัวรีอือเป็นตัวสะกดดังนั้นม้วนลิ้นหน่อยอ่ะ 날씨 날씨 weather คำว่า weather ให้เราแลบลิ้นออกมา เจอตัว th เมื่อไรให้เราแลบลิ้นออกมา ดูปากครูก็ได้ weather weather เนาะแปลว่าอากาศ ต่อมาคำสุดท้าย 좋다 좋다 ก็คือ nice หรือ good ก็ได้ แปลว่าดีนั่นเอง รวมทั้งหมดทั้งมวลวันนี้อากาศดีจังเลยประมาณนี้ โอเคเนาะ ใครอยากเรียนแบบเจาะลึก อยากเรียนเพิ่มเติมแบบเต็มๆ ให้ครูเท่พาสะกดคำ ก็ไปเจอกันในไลฟ์สด ครูมีสอนฟรีหน้าเพจอยู่เรื่อยๆ ก็ติดตามแล้วก็กด follow หน้าเพจครูเท่อะไรไว้ได้เลยเนาะสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ